บทที่หกร้อยสี่สิบเอ็ด ดวงตาของคนใบ้ตัวน้อยแสดงความกลัว ร่างกายของเขาสั่นเทาและเขาต้องการที่จะต่อสู้แต่มือขวาของสวีชิงนั้นเหมือนกับคีมเหล็กที่กำคอของเขาไว้แน่น ทำให้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหลุด แม้ว่าเขาจะดิ้นรนแค่ไหนก็ตาม และช่องว่างขนาดใหญ่ในพลังยุทธทำให้เขาไม่มีทางต้านทานได้ แม้ว่าเขาใกล้เคียงจะบุกทะลวงระดับสร้างรากฐานแล้วก็ตาม เหตุผลที่บอกว่ามันใกล้เคียงกันก็คือพลังยุทธของคนใบ้ตัวน้อยนั้นแปลกมาก เดิมทีพลังยุทธของเขาอยู่ระหว่างการควบแน่นชี่และการสร้างรากฐาน ราวกับว่าพร้อมบุกทะลวงได้ตลอดเวลา สถานที่แห่งนี้ถือเป็นเมืองที่พลุกพล่าน มีคนเดินถนนมากมายรวมถึงลูกศิษย์ของเจ็ดเนตรโลหิตและนิกายอื่นๆมากมาย แต่เมื่อทุกคนเห็นสวีชิงและคนใบ้ตัวน้อยสีหน้าของพวกเขาก็ลดน้อยลงมุ่งหน้าลาจากไปที่อื่น ด้วยสถานะปัจจุบันของสวีชิงในพันธมิตรแปดนิกายไม่ต้องพูดถึงถ้าเขาไม่พอใจสาวกคนใดคนหนึ่ง แม้ว่าเขาจะฆ่าใครสักคนบนถนนก็ไม่มีปัญหา อย่างมากเขาก็แค่ถูกตำหนิและหากเขามีเหตุผลบางอย่างเขาก็จะไม่ถูกตำหนิด้วยซ้ำ ท้ายที่สุดแล้วในระดับหนึ่งเขาเป็นศิษย์ที่เป็นตัวแทนของกลุ่มพันธมิตรแปดสำนักอยู่แล้ว สวีชิงมองดูคนใบ้ตัวน้อยอย่างเย็นชา เขาจำได้ว่าตอนที่เขาลาดตระเวนในแม่น้ำก่อนหน้านี้ คนใบ้ตัวน้อยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ของการควบแน่นชี่และกำลังจะก้าวเข้าไปในระดับสร้างรากฐาน ทว่าตอนนี้เขาอยู่ในสถานะนี้ทันใดนั้นภูเขาจักรพรรดิผีก็ปรากฏในดวงตาของเขา คำตอบก็ผุดขึ้นมาในใจของสวีชิง เขาแน่ใจมากว่าคนตรงหน้าเขาเป็นเพียงเปลือกนอกที่ว่างเปล่า และจิตวิญญาณภายในไม่ใช่คนใบ้อย่างแน่นอน เมื่อเห็นว่าบุคคลนี้ไม่ได้พูดอะไรสวีชิงจึงหิ้วปีกคนใบ้ตัวน้อยแล้วบินตรงไปที่ท่าเทียบเรือ หลังจากที่มาถึงเขาได้นำเรือฟาโจที่ยังพอมีพลังใช้งานได้สักครั้งหนึ่งออกมา ทันทีที่เขาก้าวเข้าไปในกระท่อมภายในเรือ มือของสวีชิงก็ปล่อยพลังไฟวิญญาณมืดไหลลงมาที่คอของคนใบ้ตัวน้อยและเทลงในร่างกายของเขาโดยตรง ชั่วขณะต่อมาเสียงครวญครางดังออกมาจากปากของคนใบ้ตัวน้อย ร่างกายของเขาอ่อนแออย่างเห็นได้ชัด และวิญญาณของเขาก็ถูกดึงออกมาด้วย ทักษะไฟชั่วร้ายของสวีชิง วิญญาณนี้แตกต่างจากรูปลักษณ์ของคนใบ้ตัวน้อย มันเป็นหมอกสีดำที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างอยู่ตลอดเวลา มันเปล่งรัศมีที่ชั่วร้ายและเต็มไปด้วยสิ่งแปลกปลอมที่หนาทึบ ราวกับว่ามันต้องการสร้างมลพิษไปทุกทิศทาง แต่ภายใต้ทักษะไฟแห่งวิญญาณอันมืดมนของสวีชิงมันก็ทำได้เพียงสั่นไหวและวินาทีต่อมาเมื่อเงาของสวีชิงกระจายไปและเมื่อเสี่ยวหญิงเปิดตาของมันก็แสดงให้เห็นความปรารถนาที่จะกลืนกินอีกฝ่ายด้วยความหิวโหย วิญญาณนั้นก็สั่นเทามากยิ่งขึ้น ในท้ายที่สุดสวีชิงก็สูดลมหายใจเข้าไปและวิญญาณก็ถูกรวมเข้ากับร่างกายของเขาและถูกระงับโดยตรงบนรูรับแสงที่หกสิบเอ็ดทักษะไฟชั่วร้ายเผาไหม้และได้รับการขัดเกลาอย่างต่อเนื่อง ร่างกายของคนใบ้ตัวน้อยตัวสั่นและปรากฏตัวเข้ามาอย่างช้าๆในดวงตาของเขาเสน่ห์ที่สวีชิงคุ้นเคยก็ปรากฏขึ้น สวีชิงไม่มีสีหน้าใดๆและปล่อยมือของเขา คนใบ้ตัวน้อยล้มลงกับพื้นหายใจเร็วและสับสนเล็กน้อยแต่ในไม่ช้าดูเหมือนเขาจะจำอะไรบางอย่างได้ ใบหน้าของเขามืดมนและดวงตาของเขาก็เผยให้เห็นวิญญาณชั่วร้าย จากนั้นเขาก็คุกเข่าลงพร้อมกระแทกหัวให้สวีชิงสามครั้งและเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นก็มองไปที่สวีชิงอย่างซาบซึ้ง สวีชิงมองดูคนใบ้ตัวน้อยอย่างระมัดระวังและพูดอย่างใจเย็น เกิดอะไรขึ้น คนใบ้ตัวน้อยหยิบใบหยกออกมาทันที ถ่ายทอดคำพูดอย่างรวดเร็วแล้วยื่นใบหยกให้สวีชิงด้วยความเคารพหลังจากที่สวีชิงหยิบมันขึ้นมาคนใบ้ก็ก้มศีรษะลงและมองไปที่ร่างกายของเขา แจ็คเก็ตหนังไม่ได้ใส่เขารู้สึกอึดอัดเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัด สวมมันเลย หลังจากคำพูดอันสงบของสวีชิงคนใบ้ตัวน้อยก็หยิบเสื้อแจ็คเก็ตหนังสุนัขตัวเก่าของเขาออกจากถุงเก็บของทันที หลังจากสวมมันแล้วเขาก็สงบลงและนั่งยองๆอยู่ที่นั่นและรอคำสั่งของสวีชิงอย่างเงียบๆ สวีชิงมองไปที่ใบหยกและรู้สาเหตุของเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว ทุกอย่างเกิดจากการสร้างรากฐานของคนใบ้ตัวน้อย เมื่อผู้ฝึกฝนต้องการบุกทะลวงแดนระดับสร้างรากฐาน ความหวาดกลัวครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงต้องเช่าที่พักพิงของนิกายและใช้ไฟที่นั่นเพื่อป้องกันตัวเอง คนใบ้ตัวน้อยทำเช่นนี้จริงๆแต่ตัวเขาเองก็แปลกการรับรู้ของเขานั้นไม่ธรรมดาและเขามีความอ่อนไหวอย่างยิ่ง แต่ในขณะที่สร้างรากฐานมันกลายเป็นข้อบกพร่องใหญ่สำหรับเขา สัญชาตญาณและความอ่อนไหวของเขาเป็นเหมือนคบเพลิงที่สว่างสดใส ซึ่งไม่เพียงดึงดูดสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเข้าครอบครองเขาได้ง่ายขึ้นอีกด้วย เป็นผลให้เขาพบกับความหวาดกลัวอันยิ่งใหญ่ของการสร้างรากฐานและถูกโจมตีโดยเงาดำเหล่านั้นที่มีอยู่ในอีกโลกหนึ่งถึงกับเข้าสิงเขาและปราบปรามวิญญาณของคนใบ้ตัวเล็กๆเกือบจะเอาร่างของเขาไป ถ้าสวีชิงไม่เห็นมันก็กลัวว่าหลังจากนั้นไม่นานวิญญาณของคนใบ้ตัวน้อยจะถูกหลอมรวมและถูกกลืนลงไป ในเวลานั้น มันจะเป็นเรื่องยากที่ข้อบกพร่องใดๆจะถูกเปิดเผยบุคคลภายนอกจะตรวจพบได้ยากยิ่งขึ้น และมันก็จะเป็นเช่นนั้นชั่วกาลนาน สวีชิงครุ่นคิดและมองไปที่คนใบ้ตัวน้อยที่กำลังคุกเข่าอยู่ที่นั่น แม้ว่าร่างกายของเขาจะอ่อนแอแต่สีหน้าของเขาสงบมาก และเขาก็จำการแสดงต่างๆของอีกฝ่ายในอดีตได้ในระดับหนึ่ง นี่คือของเขาจริงๆผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาโดยตรง ท้ายที่สุดตั้งแต่แรกเริ่มคนใบ้ตัวน้อยมักแสดงความปรารถนาที่จะติดตาม และต่อมาก็ทำงานหนักมากในแผนกที่เขาทำงานอยู่ ดังนั้นสวีชิงจึงถอนสายตาและพูดอย่างใจเย็น นายมาอยู่กับฉันมาสร้างรากฐานที่นี่ ดวงตาของคนใบ้ตัวน้อยเป็นประกาย และเขาก็นั่งขัดสมาธิทันทีโดยไม่ลังเลเลย ในความเข้าใจของเขาแม้ว่าการสร้างรากฐานจะมีความหวาดกลัวอย่างมาก แต่ดูเหมือนว่าตราบใดที่ลูกพี่สวีชิงอยู่ที่นี่เขาก็ไม่กลัวสิ่งเลวร้ายใดๆอีกแล้ว ดังนั้นในตำแหน่งดอกบัวคนใบ้ตัวน้อยจึงหายใจเข้าและออกอย่างรวดเร็วอย่างสม่ำเสมอ การฝึกฝนของเขาจึงค่อยๆเริ่มดีขึ้นและโลกภายนอกก็ค่อยๆกลายเป็นราตรี สวีชิงกำลังนั่งสมาธิจนถึงยามสามเมื่อเขาลืมตาขึ้นก็มองไปที่คนใบ้ตัวน้อย ในเวลานี้กระแสน้ำในร่างกายของคนใบ้ตัวน้อยกำลังแพร่กระจาย และเขากำลังมองหารูรับแสงในขณะที่ลมวิญญาณชั่วร้ายพัดมาจากทั่วทุกมุม สีหน้าของสวีชิงเป็นไปตามปกติทันใดนั้นร่มเหนือศีรษะของเขาก็ส่องประกาย และร่มสีดำขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยการโบกมือของเขาร่มสีดำขนาดใหญ่ก็เคลื่อนไปที่ด้านบนของหัวคนใบ้ตัวเล็ก และแสงก็ส่องลงไปทันทีปกคลุมร่างของคนใบ้ตัวน้อย พลังแห่งการป้องกันแผ่กระจายออกไปทันที และบริเวณโดยรอบก็สว่างขึ้นทันใด มีเสียงกรีดร้องอันแหลมคมดังออกมาซึ่งหูไม่ได้ยิน แต่ทว่าสามารถรับรู้ได้ด้วยจิตสัมผัสที่มาจากทั่วทุกมุม มันเป็นเสียงของเงาดำจำนวนนับไม่ถ้วนที่ถอยหนีอย่างรวดเร็วท่ามกลางแสงตะเกียงร่มสีดำที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน บทที่ หกร้อยสี่สิบสอง แต่ก่อนที่พวกเขาจะหลบหนีไปได้อย่างสมบูรณ์ เงาของสวีชิงก็เคลื่อนตัวและแพร่กระจายไปในทุกทิศทาง กลายเป็นปากกว้างและกลืนกินอย่างดุเดือด ด้วยเสียงเคี้ยวเงาสีดำเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็ถูกเสี่ยวหญิงกลืนหายไป สวีชิงครุ่นคิดและทันใดนั้นก็ยกมือขึ้นเพื่อคว้าเงาสีดำที่เหลืออยู่ เป็นเรื่องยากที่จะหลุดพ้นจากเงาดำเหล่านี้ สวีชิงรวมมันเข้ากับร่างกายของตัวเองทันที และระงับไว้ที่รูรับแสงที่ หกสิบเอ็ด พลังปราบปรามของรูรับแสงที่ หกสิบเอ็ด ก็เสร็จสมบูรณ์ในทันที ไม่เสียของ ดวงตาของสวีชิงสว่างขึ้นและเงาที่อยู่ข้างๆเขารู้สึกเศร้าใจเล็กน้อยรู้สึกว่าอาหารของมันถูกปีศาจสวีเอาไป แต่ก็ไม่กล้าแสดงออกมาและทำได้เพียงปิดปากอย่างเงียบๆ ดวงตาของสวีชิงเผยให้เห็นแสงแปลกๆแวบขึ้นมา และหลังจากคิดอย่างลึกซึ้งแสงของร่มสีดำขนาดใหญ่ก็ถูกยับยั้งอย่างกระทันหัน แต่พลังการป้องกันของมันก็ไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ไม่ปรากฏเท่านั้น เพียงทำเช่นนี้แสงของตะเกียงชีวิตจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อเงาสีดำโดยรอบ ดังนั้นในไม่ช้าเงาดำก็จะล้อมรอบบริเวณโดยรอบอีกครั้ง ภายใต้ลมกระโชกแรงเงาสีดำเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่มีสมองมากนัก และภายใต้สัญชาตญาณแห่งความโลภขับเคลื่อนมันก็เดินตรงไปหาคนใบ้ตัวน้อย แต่สิ่งที่รอพวกเขาอยู่คือไฟแห่งวิญญาณมืดที่อยู่ระหว่างมือของสวีชิง ทันใดนั้นไฟก็ลุกลามและกวาดไปรอบๆครอบคลุมเงาสีดำโดยรอบทั้งหมดในม้วนเดียวจบทั้งหมดก็ม้วนเข้าไปในร่างของสวีชิง และตกลงไปบนพื้นอย่างรวดเร็วบนรูรับแสงที่ หกสิบสอง ช่วงเวลาถัดมาคือรูรับแสงที่ หกสิบสอง ก็เสร็จสมบูรณ์ สวีชิงมีความสุขในใจเขาไม่คิดว่าวิธีนี้จะมีผลที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ มันง่ายกว่าที่จะออกไปฆ่าและซึมซับเป็นเพราะเงาที่ดึงดูดใจเงาเหล่านี้อย่างไม่สิ้นสุด เวลาผ่านไป เมื่อคืนผ่านไปสวีชิงรู้สึกมีความสุขอย่างมากในคืนหนึ่งรูรับแสงปราบวิญญาณที่สมบูรณ์แบบของเขาเพิ่มขึ้นจาก หกสิบสอง เป็น เจ็ดสิบสาม ความเร็วดังกล่าวทำให้สวีชิงค่อนข้างพอใจเมื่อเขามองไปที่คนใบ้ตัวน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกระแสน้ำของคนใบ้ยังไม่สิ้นสุด และดูเหมือนว่ามันจะดำเนินต่อไปเป็นเวลาอีกหลายวัน สวีชิงชั่งน้ำหนักในใจของเขาและเขารู้สึกว่าเขามีโอกาสสูงที่จะสามารถปราบปรามวิญญาณของรูรับแสงทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่องเวลานี้ แม้ในบางครั้งสวีชิงก็จะพบกับความหวาดกลัวครั้งใหญ่ที่สะท้อนอยู่ในดวงตาของเขาที่ด้านหลังของภูเขาจักรพรรดิผี รูปร่างของมันไม่ใช่หมอกแต่มีรูปร่างแปลกๆมากมายตัวอย่างเช่นสิ่งที่ปรากฏในการรับรู้ของสวีชิงในขณะนี้คือปลาสีดำขนาดใหญ่ ร่างของปลาตัวนี้มีความยาวหลายร้อยฟุต หลังจากถูกดึงดูดมันก็แกว่งไกวไปรอบๆในที่สุดดูเหมือนว่ามันจะทนไม่ไหวอีกต่อไปและทันทีที่มันเข้ามาใกล้สวีชิงก็ก้าวไปข้างหน้าและปรากฏตัวทันที ต่อหน้าคนใบ้ตัวน้อยข้างๆเขายกมือขวาขึ้นแล้วกดมันทันที ปลาดำตกใจมากมันอยากจะล่าถอยแต่ก็สายเกินไป การระเบิดของไฟวิญญาณชั่วร้ายเปรียบเสมือนตาข่ายขนาดใหญ่ที่ห่อหุ้มปลาตัวใหญ่ไว้โดยตรง และทันใดนั้นพลังวิญญาณเย็นก็พุ่งสูงขึ้นตามกองไฟเข้าสู่ร่างกายของสวีชิง มันถูกระงับไว้ในรูรับแสงที่ เจ็ดสิบสี่ ทำให้รูรับแสงนี้สมบูรณ์แบบ สวีชิงพอใจนั่งขัดสมาธิและรอต่อไป ครั้งนี้การสร้างรากฐานของคนใบ้ตัวน้อยได้ผ่านไปแล้วครึ่งทาง ดังนั้นมันจึงใช้เวลาไม่นานนัก ถึงกระนั้นมันก็เพียงพอแล้วสำหรับสวีชิงในการรับรู้ถึงเงาดำเหล่านั้นคนใบ้ตัวน้อยก็เหมือนกับแสงสว่างในคืนที่มืดมน เต็มไปด้วยความดึงดูดใจ ในไม่ช้าสวีชิงก็มีรูรับแสงที่สมบูรณ์แบบมากกว่า แปดสิบ ช่องจากนั้นก็มีมากกว่า เก้าสิบ ช่องจนกระทั่งในวันที่ หก เขาก็ปราบปรามวิญญาณของรูรับแสงทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่องในร่างกายของเขาได้สำเร็จ แต่สวีชิงยังไม่เสร็จสิ้นเนื่องจากดวงวิญญาณที่ถูกกักขังไว้ในปากสามารถถูกแทนที่ด้วยดวงวิญญาณที่ดีกว่าได้ดังนั้นสวีชิงจึงดำเนินต่อไปในวันที่ เจ็ด และแทนที่เงาสีดำขนาดใหญ่สามดวงเข้าสู่ร่างกายได้สำเร็จ จากนั้นเมื่อการรับรู้คลื่นของคนใบ้ตัวน้อยสิ้นสุดลง เขาก็เริ่มสร้างรากฐานอย่างแท้จริง และเงาสีดำเหล่านั้นก็หายไปจนหมดและไม่เคยกลับมาอีกเลย แม้ว่าสวีชิงจะเสียใจแต่เขาก็พอใจมากแล้ว สำหรับคนใบ้ตัวน้อยในวันที่ เก้า ของคืนที่ฝนตกเล็กน้อย เขาก็ลืมตาขึ้นรูรับแสงที่เปิดอยู่ในร่างกายของเขาปล่อยพลังเวทที่ผันผวน และเขาก็ก้าวเข้าสู่ระดับสร้างรากฐานได้สำเร็จ หลังจากรู้สึกถึงพลังยุทธแล้วคนใบ้ตัวน้อยก็คุกเข่าลงที่สวีชิงอย่างตื่นเต้นและโขกหัวอีกครั้ง สวีชิงเหลือบมองคนใบ้ตัวน้อยแล้วพูดอย่างใจเย็น นายสามารถเรียนรู้ที่จะกลืนวิญญาณด้วยทักษะไฟแห่งความชั่วร้าย และเปิดไฟแห่งชีวิตโดยเร็วที่สุด เพราะ หากพลังยุทธระดับสร้างรากฐานจะต้องเปิดใช้งานสถานะซวนเหยาได้ ไม่งั้นมันก็เป็นเพียงไก่ที่รอถูกเชือดได้เท่านั้น โดยการสร้างรากฐานเท่านั้นไฟแห่งชีวิตลูกแรกลุกโชนและเปิดใช้งานสถานะซวนเหยา จึงถือได้ว่าเป็นผู้สร้างรากฐานอย่างแท้จริง คนใบ้ตัวเล็กพยักหน้าและก้มลงอย่างแรง ดวงตาของเขาแสดงความมุ่งมั่น ในเวลาเดียวกันนอกพันธมิตรแปดสำนักในป่าภูเขาไทซีตู้เอ้อที่ไม่ไกลนักถัดจากหลุมศพอันโดดเดี่ยวภายใต้สายฝนที่เย็นสบายในคืนที่มืดมิด มีร่างสองร่างเดินช้าๆจากหลุมศพท่ามกลางสายฝน บริเวณโดยรอบเงียบสงบและไม่มีเสียงใดๆราวกับว่าไม่มีใครกล้าส่งเสียงเนื่องจากการมาถึงของพวกเขามีเพียงเสียงน้ำฝนเท่านั้นที่ปรากฏและเย็นสบาย ร่างทั้งสองสวมเสื้อคลุมสีดำสนิทที่คลุมศีรษะ เผยให้เห็นเพียง หน้ากากที่ดูเหมือนใบหน้าที่แตกสลายของเทพเจ้า หน้ากากเปล่งรัศมีที่น่าหวาดกลัวและไม่มั่นคง แผ่ซ่านไปทั่วทุกทิศทางบิดเบือนความว่างเปล่าไม่ว่าร่างทั้งสองจะผ่านไปที่ไหนก็ตาม เมื่อมองจากระยะไกลทั้งคู่ดูเหมือนเทพเจ้ากำลังเดินอยู่ในโลกในคืนที่ฝนตก สิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่พบในระหว่างทาง ไม่ว่าพวกเขาจะมีระดับพลังยุทธเท่าใดก็ตาม ไม่สามารถรับรู้หรือมองเห็นได้ชัดเจนเนื่องจากระดับชีวิตที่แตกต่างกัน สองคนนี้คือเย่จิ๋วและเจ้านายของเขา จูเจ้า พันธมิตรแปดสำนักกำลังจะมาเร็วๆนี้คนที่เชิญเราไปดูการแสดงพร้อมแล้วหรือยัง ชายในชุดดำที่เดินอยู่ข้างหน้าพูดเสียงของชายหนุ่มจากใต้หน้ากาก อาจารย์เขาพร้อมแล้ว